ตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวแต่ upside จำกัด พลังงานและ Domestic Plays กระตุ้นแรงซื้อ แต่นักลงทุนยังคอยดูสถานการณ์ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดหุ้นไทย ปิดบวก สิบจุดแปดหนึ่ง จุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบจุดศูนย์เจ็ด จุด มูลค่าซื้อขายรวม สามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ฟื้นตัวตามบรรยากาศตลาดหุ้นภูมิภาค แต่อย่างไรก็ตาม upside นี้อาจจะไม่ยาวนาน แล้วสิ่งที่ทำให้ตลาดฟื้นตัวครั้งนี้มาจากอะไร สองปัจจัยหลักกระตุ้นแรงซื้อคือกลุ่มหุ้นพลังงานที่ดีดตัวตามราคาน้ำมันดิบและแรงซื้อกลับกลุ่ม Domestic Plays ที่คาดหวังเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวในไตรมาส สี่ หกสิบแปด นักลงทุนมองว่า จี ดี พี ของไทยในไตรมาส สาม หกสิบแปด อาจเป็นจุดต่ำสุดแล้ว แต่คำถามสำคัญคือเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้จริงหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปปริมาณการซื้อขายวันนี้ยังเบาบางเนื่องจากภาพรวมเศรษฐกิจยังไม่ดีนัก sentiment ของเซ็ตยังไม่จูงใจให้นักลงทุนกลับมานักลงทุนส่วนใหญ่ยังคอยดูสถานการณ์ต่างๆเช่นข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐเพิ่มเติม แนวโน้มวันพรุ่งนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสที่ตลาดจะไปได้ต่อแต่ upside จำกัดแนะนำให้ติดตามการกลับมาเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเช่นตัวเลขภาคแรงงานและเงินเฟ้อในประเทศติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ระดับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด และแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุด ห้า หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดวันนี้ K-Bank มูลค่าซื้อขาย สามพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดสองสอง ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น สามจุดห้าศูนย์ บาท เอส ซี บี มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหกศูนย์ ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น สองจุดศูนย์ศูนย์ บาท บี ดี เอ็ม เอส มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบจุดหกสาม ล้านบาท ปิดที่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ บาท ลดลง ศูนย์จุดสามศูนย์ บาท Advance มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งจุดสองหก ล้านบาท ปิดที่ สามร้อยสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาท บี บี แอล มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดสองหก ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น สองจุดห้าศูนย์ บาท ต้องการอ่านข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดหุ้นทั้งไทยและต่างประเทศ คลิกที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มันนี่แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช แคตตากรี สแลช นิว ขีดอัปเดต สแลช สต็อก สแลช